สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ดีพามาเก็บอันยอดหน่ออันดอกข่าไปกับแจ่ว ดอกข่าในสวนเนาะ นี่ ดอกข่า ผักตำนินก็งามงาม ผักตำนินในสวน มาเก็บเอาเด้อ ใผอยากได้ผักตำนิน ผักตำลึง บ้านเหลียวเรียกผักตำนินเนาะ งามงาม ยอดถืกฝนใหม่เบิ่งแน่พุ้น ก็ดูก็ดีอยู่ เก็บเอาไปกิน ผักบ้านๆ กินกับแจ่ว งามอยู่ นี่ต้นกล้วยน้อยแม่ใหญ่ดีเด้ ต้นสะคูหั่น มาเอาเด้อ ไผสิเอาไปปลูก ต้นสะคูหลายสุมอยู่ สี่ห้าสุม พาเลาะโรงรถมื้อนี้ ต้นสะคู บ้านเฮาหัวกล้วยน้อยอ๋อ เออ หัวกล้วยน้อยแหละ มาเอา ไผสิเอาไปปลูกก็มาเอาเด้อ บ่แพงดอก ไปปลูกไว้ย่านมันดับแนวหั่นเห็นเนาะ ลกหญ้าก็ได้ส่ำนี้แหละ เอาหยอเดียวเมื่อย เซา เจ็บแอว มาขุดเอาเลาะนี่เด้อ ไผสิเอาหั่น ขุดเอาเลาะนี่มันหลายแล้วหั่นนะ ก็สิให้เอา ป่ากล้วยก็ โอ้ย ป่ากล้วย ถ้ากระสือฝนมันบ่มีแฮงเลย ต้นอีปุกใหญ่เด้นี่ เห็นบ่ อีปุกก็เอามาปลูก ต้นอีปุก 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 ต้นกล้วยก็บวมซื่น นี่ก็เป็นสี่หวี ห้าหวี เห็นเนาะ มันถอดวางแรงๆ แต่ลิตนเห็นนี่ก็ได้ เพิ่น ไคแน่ได้ถืกฝนละ ไคแน่แน่จังน้อย อันนี้ต้นนมสาวเด้ เอามาแต่เขมร กำลังเพียงหัวเข่านี่แหละ ต้นนมสาวเพียงเขมร มาแต่เขมร นี่ต้นผางแดงนะคะ นี่ผางแดงเป็นยา ต้นผางแดง มันยอดงามแท้ละ โอ้ ตัวอยู่เบิ่งนี่เนาะ ยอดงามเนาะ โอ้ ตัวอยู่เบิ่งนี่ ยอดผางแดงนี่ ผางแดงปลูกเป็นยาเพิ่นว่า บ้านเฮา ต้นอีปุก เบิ่งต้นอันนี้ โอ้ย เจ้าว่า มัน ต้นอันผักตำนินบ้านเฮาหั่นแหม มันเกี่ยวอันนั่นก็สิดึงออกหั่น เกี่ยวต้นนั่นต้นนี้ ปุกต้นนี้ก็พวมจะงามนี่เห็นเนาะ งามอีก หน่อข่าก็พวมขึ้นมาเอาเด้อ ไผสิเอา พอได้กินอยู่ ผักมีสีซ้อมอยู่สวนก็ได้ อยากกับแจ่วก็มาเอา บ่แพง <coughs> หน่อไม้ก็กำลังขึ้น หน่อไม้กำลังขึ้น เห็นบ่ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่บ่เลี้ยงค่ะ กำลังขึ้นคือกัน กำลังขึ้น อันนี้หน่อไม้กิมซุง อันนี้พวมปลุดปลิดเพิ่น ถืกฝนเด้ ก่อเพิ่น อันนี้ก็พวมขึ้นคือกัน ปลุดปลิด อันนี้ยาวแน่แล้ว อันนี้สองหน่อ นี่ก็ปลุดปลิดคือกัน สองหน่อ หน่อไม้เพิ่น พวมขึ้นงาม พวมสิขึ้น เอาขี้เถ้ามาใส่ <coughs> ปลุดปลิด หน่อไม้ก็ได้ พอได้กินอยู่ เอาไปแกง ไผสิแกง อันนี้ก็พวมพ่น นี่ก็ได้ พวมพ่นมึงนี่ ปลุดปลิด หน่อไม้กำลังพ่นขึ้นมา กำลังพ่น กำลังพ่น หน่อไม้กำลังพ่น เลาะสวนไผ่มื้อนี้ เอาเท่านี้แหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มื้อนี้แม่ใหญ่ดีChannel ก็พามาเก็บหน่อข่า โอ้ เก็บดอกข่า เบิ่งหน่อไม้มันป่งแล้ว เก็บดอกข่าไปกับแจ่วนี่ โอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ